สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาผ่าตัดตาสองชั้นให้กับคุณลี่นะ
สวัสดีค่ะ
งั้นวันนี้
ค่ะ
เรา plan จะทำแบบตาสองชั้น ไม่ต้องตัดหนังตาออก แล้วเดี๋ยวมาอัปเดตกันดูว่าหลังทำทันทีเป็นยังไงเนาะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาผ่าตัดตาสองชั้นให้กับคุณลี่นะ
สวัสดีค่ะ
อันนี้รูป before คุณลี่นะคะ คุณลี่มีปัญหาอะไรบ้างนะ
ก็ หนังตาค่ะมันตกลงมาค่ะตามวัยนะคะพอเวลาถ่ายรูปด้านข้างอะค่ะมันก็จะแบบเหมือนตามันไม่สวยอะค่ะมันจะเฉียงลงมาอย่างนี้แล้วก็เลยมาหาคุณหมอกิฟให้คุณหมอกิฟช่วยแก้ปัญหาค่ะ
อืม อ่าฮะ อ่า อะไรอย่างเงี้ย เออ อ๋อ ค่ะ เออแล้วอยากได้ชั้นตาแบบไหนนะ
อยากได้ชั้นตาธรรมชาติค่ะ
ธรรมชาติแต่สวย
แต่สวยด้วยค่ะ
เอาแต่สวยงั้นวันนี้
ค่ะ
เรา plan จะทำแบบตาสองชั้น ไม่ต้องตัดหนังตาออก แล้วเดี๋ยวมาอัปเดตกันดูว่าหลังทำทันทีเป็นยังไงเนาะ
ค่ะ
มาดูผ่าเสร็จแล้ว คุณลี่บอกว่าอยากได้สูงขึ้นมานิดนึงเพราะว่ากลัว เดี๋ยวมันตกลงมาอีก แล้วก็อยากให้แบบ กรีดอายไลเนอร์ได้ไหนโชว์นิดนึงสิคะ เป็นไงบ้าง
ก็ตอนผ่าตัดจริงๆก็ไม่ได้กังวลมากว่า
อืม
ดูรีวิวของคุณหมอเยอะแล้วนะคะ
อืม
แล้วก็ที่เหนือกว่านั้นก็คือหลับไปเลย
เออกลด้วยอ่ะ <laughs> เราก็ตกใจแบบเฮ้ยมีกลด้วยอ่ะ
คุณหมอให้หลับ คุณหมอให้หลับตาแล้วพอหลับตาเสร็จมันก็เคิมๆว่ามันไม่เจ็บเลยอะค่ะก็เราก็เลยหลับไปเลย
อืม หลับเลยจ้า
ก็จะมีแค่ตอน
แสดงว่าไม่เจ็บหรอ
ไม่เจ็บคุณหมอไม่เจ็บเลยค่ะ
ตอนฉีดยาชาเจ็บไหม
ก็นิดเดียวอะค่ะไม่ได้เจ็บอะไรมากมายเลย
เออเราไม่ขอยาชาเพิ่มเลยเนาะ
ค่ะ ไม่ขอเพราะว่ามันยังไม่เจ็บ
เออแล้วก็แบบอยู่ได้จนยาวเลยแล้วก็เนี่ยเป็นประมาณนี้
ก็เนี่ยเสร็จแล้วค่ะแล้วก็คุณหมอก็จะคอย เช็คตลอดเลยว่าตาเราสวยหรือยัง balance หรือยังค่ะตอนนี้ชอบมากเลย
อืม ชอบมากเลยค่ะ
ชอบตาตัวเองมากเลย
แล้วเดี๋ยวเราจะมาอัปเดตวันพรุ่งนี้กันอีกทีนึงนะคะว่าคุณลี่จะเป็นยังไงสวยแค่ไหนอันนี้เดี๋ยวมาอัปเดตให้ดูอีกทีนะบ๊ายบาย
ก็หลังจากที่ทำเสร็จตอนนี้กลับมาถึงบ้านทำผ่าตัดเสร็จปุ๊บกลับมาบ้านเลยนะคะก็เป็นอย่างที่เห็นเลยค่ะจริงๆใครที่มี plan จะทำแล้วก็คิดว่าจะต้องลางานหรือเปล่าก็บอกได้เลยว่าไม่ต้องลางานก็ได้นะคะพรุ่งนี้จริงๆสามารถไปทำงานได้เลยแต่ว่าคุณหมอค่ะก็จะมีการนัด ทำความสะอาดแผลแล้วก็ตรวจแผลเราเนี่ยนะคะนับไปอีก3วันหลังจากวันผ่าตัดนะคะแล้วพอวันที่3ค่ะคุณหมอจะตัดไหมให้ส่วนอาการบวมนะคะหรือว่าช้ำเนี่ยก็น่าจะเป็นอาการเฉพาะบุคคลค่ะส่วนตัวลี่เองนะคะด้วยความที่คุณหมอมือเบามากๆนะคะก็ไม่มีอาการรอยแผลรอยช้ำอะนะคะแล้วก็มีแค่รอยที่เป็นรอยเย็บของชั้นกลีบตาเท่านั้นเองก็พึงพอใจมากๆค่ะยังไงต้องขอบคุณคุณหมอกิฟต์ที่ Magnolia clinic มากๆเลยนะคะที่ทำให้สาวหมวยนะคะกลายเป็นหมวยตาหวานนะคะขอบคุณค่ะ